ลูกลูกนี้ถ้าเข้าไม่นับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการ
ถือว่าฟาวล์
เอ่อขณะนี้กำลังแข่งโกบอลชาย รุ่นใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเด็กมัธยม ส สัญญาณภาพก็ ต่อจาก น้องจีนะคะ เมื่อกี้พอดีสัญญาณหลุด
หนึ่ง เหลืองลูก
อันนี้สีฟ้าได้ลูกนะคะ
เหลืองลูก
แต่การส่งลูกเมื่อกี้พอดีผิดพลาดนิดหน่อยเทค ส่งลูกไม่ค่อยดีนัก ตอนนี้สีเหลืองได้ลูกนะคะ สีเหลืองกำลังส่ง
สองลูก
สีเหลืองนี่รู้สึกว่าจะ ส่งลูกค่อนข้างแรงมาก
เหลืองลูก
ไม่รู้ว่าภาพชัดหรือเปล่านะคะ สัญญาณ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ โอ้ อันนี้สีฟ้าได้ลูกนะคะ สีฟ้ากำลังส่งนะคะ อ่าเอานะคะ
สองลูก
ลูกออก เอาคือลูกออกนะคะ สีเหลืองได้ลูกค่ะ
สองลูก
คนกลางนะคะ คนที่จับลูกอะค่ะ คนนั้นก็จะ เอ่อ ลงแข่ง โกบอลของนักกีฬา เอ่อ กีฬานักเรียนคนพิการแห่งชาติด้วยนะคะ ในเดือนมีนา ไฮบอลนะคะ ก็คือส่งบอล สูงก็คือเกิน
สีฟ้าโดนโทษ
เกินเขตที่กำหนดไว้นะคะไฮบอลก็จะโดนลูกโทษ ตอนนี้สีเหลืองเป็นคน ยิงนะคะ ไม่พลาดค่ะ
เป็นประตู
เข้าไปแล้วนะคะลูกแรงมาก
สีเหลือง สอง
สีฟ้าบล็อกไม่ได้นะคะ
ฟ้า สอง
กระโดดข้ามประตูไปแล้ว ตอนนี้สีฟ้าได้ลูกนะคะ ตอนนี้สี